ไทยหลงมันไม่แม่งไม่เดือดร้อน กูสาย
อะไรไกลหลง
All right, let's move out.
ใครแม่งเล่นวะ
อะไรนะ
เกี่ยวอะไรไกลหลง
ยืมตังค์ไอ้หลงไงใครยืมไว้1,500ใช่ไหม ยืมไว้1,500เสร็จปุ๊บมันบอกให้กูเอาตัวสองตามาจำไว้ก่อนเออกูอะไรส่งตามาจำไว้บอกเดี๋ยวสิ้นเดือนซื้อ ต้ม ยังได้เป้าสายยาว เหี้ยเป้าสายพอดีเลย โอเค
Okay, let's go.
ไม่โหลดวะ เหี้ยระแวงระเบิด โอ้ยแตกแน่น <coughs> สายมึงไงแม็ก สายมึงอ่ะเอ้า โอ้ยสายตายนะ บอกคนเต็นอะไรก็ไม่เชื่อแม่งเราไม่บอกอะ
All right, let's move out.
มันไปส่งจริงไอ้แบงค์
อะไรนะ
โอ้โหถามว่าไม่ไปส่งจริงอะ ตายแล้ว ยาวสอง ยาวเข้า ยาวเข้าเลยแบงค์เชื่อ หมดแล้ว สามแยกสามแยก มีบาเลตปะ
Bomb has been planted.
อุ้ย ไม่เฉย บอกไม่ทัน
โหลดอะ
Okay, let's go.
เดี๋ยว
มันเหลือเท่าไหร่เลือดเมื่อกี้นะ
เล่นดีๆแล้วพี่จำน้องไว้เลยว่าเล่นเนี่ยเป็นยังไง
ไอ้คน
แตก แตกนะ
ข้างหน้านะข้างหน้านะ นายแถบซ้ายดูก่อน
Okay, let's go.
โกง ผมไม่อย่าง
บอลแกจะมาซีบีก็อย่าเข้ามาดีกว่า
อะไรนะ
เว้ยเดี๋ยวเลยสิ อยู่ไหนอ่ะ
แม็กเล็งดิ เออพอ
ไอ้เหี้ยมันยิงเลยหัวว่าเมื่อกี้ตะบอลเห็นป่ะ
ไม่รู้ป่ะ
All right, let's move out.
ตาแกทำแกก็ซูมอย่างเงี้ยเหรอตะบอล แล้วก็ติ๊กไว้อ่ะ
อะไรนะ
เป้าอ่ะ
ทำไม
โอ้
โอ้โหจะไม่เยอะ
เต็มเลยเต็มเลย ยามีสองตัว บาเดียวกัน เฮ้ยโหดว่ะ
เนี่ยแอลนะ
เฮ้ย ไอ้ห่าฮ่า เซลเซล12-1ทำได้ไงเนี่ย โหดมาก
ดูแท่นดินั่นใครวะ มึงชื่ออะไรวะเนี่ย
ดีตะแบงค์ทำไมไวจัง ปัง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 เลย ลองยิงสัก3-4 นัดให้ดูสิเร็ว โอ้โหโคตรไว พอละ เปลืองลูก พอยิงไปยิงมาพวกก็โผล่พอดีเลย
ไอ้ใครวะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันชื่ออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันชื่อไอ้สอเหรอ
สอง
ไอ้สอเล็งเนี่ย เล็งเลยเล็งยืนเล็งก็ได้ไม่ใช่เข้าไปในมีบักอ่ะ เออยืนเล็งเนี่ย ไปไหนอ่ะ อยู่นี่แหละ
ไม่ให้เล็งเฉยๆอ่ะ
เวงเดินไปไหนวะน่ะ มึงก็หาที่หลบกันดิ เอา
หลบอ่ะเขาจะดูเป้า
เออ เล็งเฉย เล็งเนี่ย ที่ขวา ในกำแพงนี่ มึงอยู่อย่า
เราต้องแอบอะแอบไปด้วย
มึงแอบดิไอ้สัตว์มึงแอบดิเออ
ไว้
ไปที่ฝ่ายทำอะไรก็ไม่รู้
ในห้องเอพี่เมย์
เราวางก่อนได้พี่
วางแล้ว
Bomb has been planted.
เฮ้ย ช่า ช่าเก็บหมดเลยเหรอ หล่อ
ไปเสียบหัวกับไอ้ต่ออะไรเมื่อกี้สัตว์
Bomb defused. Win.
8006